อ่าสวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรี นะครับผม พอดีมี พี่แกฝากขายเทรลเลอร์อยู่ตัวนึงนะฮะ ก็เลยเอามาลงให้ดูครับเผื่อท่านใดสนใจต้องการเอาไปใช้งานนะครับผม ตัวนี้เป็นเทรลเลอร์สำหรับลากฟางลากหญ้านะฮะ
มันทุกได้ร้อยถึงร้อยห้าสิบ
ใส่ได้พี่แกบอกว่าใส่ได้ฟางนั่นเป็นกองฟางนะครับผมนะฮะกอง
ร้อยถึงร้อยห้าสิบ
ร้อยถึงร้อยห้าสิบก้อนนะครับผม เทรลเลอร์ที่กว้างสองเมตรนะครับ ยาวสี่เมตรเสื้อเพลาสองตัว เพลาสองเส้นนะครับ นี่นะฮะ แกต่อมาใหม่นะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูดูรอบๆนะครับ ต่อใหม่ๆพอดีแกไม่ได้ใช้งานแล้วครับว่าจะขายนะครับข้างบนนี่ปูเหล็กตีนเป็ดนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ต่อมาจากอู่แถวบ้านโป่งนะฮะ ถือว่าต่อมาเกือบแปดหมื่นบาทนะครับ นะครับผม เอ่อสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถมาดูได้เลยนะครับผมที่ อำเภอชะอำนะฮะหลังมอศิลปากรนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมนะฮะ นี่ครับเทรลเลอร์สวยๆแบบนี้ครับ ราคาขายอยู่ สามหมื่นหกพัน บาทครับนะฮะ เอาไปลากฟางนะครับลากหญ้า
แองโกล่า
แพงโกล่าได้เลยนะครับผมต่อพ่วงหางสวยๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเจ้าของนะฮะขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดห้า สองศูนย์แปดห้าสองเก้าสามห้าศูนย์เจ็ดสอง
นี่นี่เป็นเจ้าของนะฮะ
ครับ
ศูนย์แปดห้า
สองเก้าสามห้าศูนย์เจ็ดสอง
สองเก้าสาม หกศูนย์เจ็ดสองนะครับผมนะฮะ
คานเล็กหนาปุ๊บเลย
คาเล็กหนักปึ๊กแรงเล็กนะสี่มั้ยเนี่ยใช่ไหม
ใช่ยาวสี่เมตรห้าสิบ
อ๋อกระบะนี่ยาวสี่เมตรห้าสิบนะครับ
ใช้ไปได้นิดเดียวไม่มีลูกน้องแล้ว
อืมครับไม่มีลูกน้องนะฮะจะได้พบขายนะ
ใครเคยมีทุกอย่างไปติดหมด
อืม ครับ
ต่อใหม่เหลือใช้ได้นิดเดียวเลิก หมดใช้งาน
อืม นี่เทรลเลอร์ต่อมาใหม่ๆเลยนะครับผมไม่มีผุเลยนะฮะถ้าที่ดู
เหล็กผ่านหน้ามั้ง
อืมเหล็กคันหนาหนามากนะฮะหน้าสี่ วันนี้พอดีผมมาดูรถไถที่แถวๆนี้นะครับผมพอดีเจอพี่แก พี่แกเลยบอกช่วยลงขายหน่อยนะฮะ
ครับครับครับ
สามหมื่นหกพันบาทครับสวยๆแบบนี้ครับ นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านบนนะฮะ ถ้าชอบถ้าสนใจก็ โทรคุยโทรสอบถามรายละเอียดกับพี่แกได้เลยนะครับ นะฮะ หรือจะให้จัดส่งก็ได้นะครับ แต่ผู้ซื้อคงจะต้องออกค่าจัดส่งเองนะครับ นะครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ